เลิกงามยามดีเปิด กล้องแล้วกับซีรีส์เรื่องนี้เป็นไงบ้าง
ครับก็โหตื่นเต้นนะฮะ
ตื่นเต้นครับ
ได้บวงสรวงแล้วแล้วก็อีกนิดเดียวก็จะเปิดกล้องกันแล้วนะครับเปิดกล้องประมาณกลางเดือนหน้าครับผม
ยังไงกับ
ดีใจครับตอนนี้รู้สึกอ่ะ อีกนิดเดียวแล้วได้เปิดกล้องจริงๆแล้วก็พองานตัวนี้มันจะเป็นงานแบบแนว comedy แฟนตาซีอย่างนี้นะครับมันก็เลย เข้าทางนิดนึงแล้วพี่ๆนักแสดงน้องๆทุกคนนี่ก็แบบเต็มที่มากๆกับการแบบซ้อมบทกับการเวิร์กช็อปที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ครับผม
ฟังจากชื่อเรื่องก็แอบแบบอุ้ยมันซับซ้อนเหมือนกันนะคะ
ครับ
เล่าถึงที่มาของชื่อเรื่องสักหน่อยได้ไหมคะ
อันนี้ต้องแจ้งก่อนว่าชื่อเรื่องเนี่ยมาจากตัวนิยายนะครับเพราะว่าซีรีส์ของเรามาจาก ดัดแปลงมาจากนิยายที่ชื่อว่าชื่อตามนี้กันนะครับอาหารมื้อสุดท้ายก่อนโลกกลายเป็นทางด่วนอวกาศครับผมคือเรื่องย่อนี้ก็จะเกี่ยวกับวิศวกรอวกาศท่านหนึ่งนะครับก็คือมนุษย์ต่างดาวท่านหนึ่งนี่แหละลงมาที่โลกแล้วก็ มีภารกิจที่ต้องมาทำลายดาวโลกนี้แต่ทำไมถึงอยู่ดีเฮ้ย ลงมาก็ไม่ทำไมไม่ทำลายล่ะก็เพราะว่าฝีมือทำอาหารของพี่ชนแดงของเรานั่นเอง
ชนแดนครับ
ที่ช่วยโลกนี้เอาไว้ครับผมแล้วก็ได้เจอกับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ต่างดาวด้วยกันที่อยู่บนโลกหรือแม้กระทั่งคนที่เป็นเพื่อนบ้านอาศัยอยู่รอบๆแล้วก็ซีรีส์เรื่องนี้ก็จะพูดถึงเกี่ยวกับความสุขครับความสุขของทุกคนที่ได้ใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้ครับผม
อย่างนักแสดงคะทำไมถึงต้องเป็นสองคนนี้เออ
ทำไมครับผมก็ยังงงอยู่ว่าทำไมครับ
เออแล้ว นั่นน่ะไม่มีคน
เห็นอะไรในตัวเราสองคนครับ
ไม่มีคนอื่นแล้วเหรอครับ
นั่นสิครับ
เป็น เรียกว่าเป็นคู่จิ้นระดับตำนานดีกว่าครับผม
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย ขนลุกเลยคราวนี้
ใช่ฟังแล้วแบบขนลุกสู้ครับ
โอเคครับ
ครับ
เห็นแบบเขาเรียกนะความน่ารักหรือเห็นอะไรของคู่นี้คะถึงจับ
ผมว่าสองคนนี้มี moment ที่ทั้งน่ารักและตลกอยู่ในคนเดียวกันเลยครับผม
อืม
แล้วพี่ๆก็มีเคมีเข้ากันได้ดีด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ ครับ
พี่ๆรู้สึกยังไงบ้างครับแบบมาเล่นเรื่องนี้
ดีใจนะครับดีใจมากๆตอนแรกที่ได้รู้จาก Very Guest ว่าจะติดต่อกันกับริทมาก็รู้สึกแบบเฮ้ย ริทจะเล่นเหรออะไรเงี้ยริทก็ถามกันว่ากันจะเล่นเหรอ
ใช่ ก็ตกลงกันนะฮะว่าถ้าเกิดนายเล่นฉันเล่น
ใช่
พูดคำหยาบไม่ได้
ดูแปลก
นายเล่นฉันเล่น
ครับผม
ครับ
อ่ะจัดไฟยากไหมคะ
ก็เลย ตกลงเล่นกัน
อะไรนะฮะ
อะไรนะ
จัดไฟยากหรือเปล่า
ฮะ
จัดไฟยากไหมครับ
ค่ะ
เออต้องถามผู้กำกับอ่ะ
ก็ มัน
ๆโอ้
เดี๋ยวผมจะถือโฟมไว้ต่างหากแล้วกันถือโฟมไว้แยกต่างหาก
ใช่ไหมเริ่มคุยก็สนุกละ
ค่ะ อ่ะ
เริ่มคุยสนุกแล้ว
จากแบบว่าตำนาน เดอะสตาร์6เนาะ มาร่วมงานกันเป็นไงบ้างเอ่ย
ใช่ใช่ใช่ สนุกดีครับตั้งแต่คือเรายังไม่เริ่มเปิดกล้องเนาะแต่ว่าขั้นตอน
จริงๆครับ
ก่อนหน้านี้ก็จะมีการถ่ายแบบว่า
ไพลอต
ไพลอต
pilot นะครับถ่ายโปสเตอร์แล้วก็มีการแบบเนี่ยเข้าอ่านบทกันเรียนเขาเรียกเวิร์กช็อปกับครู
อืม ครับ
acting อะไรเงี้ยครับผมก็มีความ
อืม
สุมหัวกันแล้ว
ครับ
ผมว่าอ่านบทนี่เป็น
สุมหัว
moment ที่ฮามากนะฮะเพิ่งเกิดขึ้นเร็วๆนี้แล้วแบบพี่ๆสองคนนี้คือโบ๊ะบ้ากันมาก
ครับ จริงเหรอครับ
เล่นมุกกันแบบเละเทะไปหมดนะ
อืม
<laughs> แต่เป็นเรื่องที่ดีนะฮะเรื่องที่ดีหมายถึงแบบมันทำให้ซีรีส์ของเราอ่ะ comedy แน่นอนนะครับผม
ใช่
หมอฤทธิ์เล่นมนุษย์ต่างดาว
เป็นมนุษย์ต่างดาวครับวิศวกรด้วย
นี่
นี่เออวิศวกรต่างดาวแต่ว่าโดนเหมือนโดนคนในดาวแกล้งเพราะจริงๆอ่ะในเรื่องอ่ะโลกอ่ะจะเหมือนเป็นแบบเหมือนเป็นชุมชนห่างไกลเป็นดาวห่างไกลแล้วเขาก็จะตัดดาวเนี้ยเป็นแบบไปเป็นทางด่วน
ครับ
เราก็ไม่เป็น โลกเราเนี่ยเป็นที่ที่แบบคน มนุษย์ต่างดาวที่เขาแบบอีกโลกเนี่ยเขาไม่อยากมากันเราโดนแกล้งให้มาที่นี่ให้มาทำลายโลกอะไรเงี้ยครับอืมใช่
กันก็เป็นเชฟ
ใช่ครับผมเป็นเชฟ ชื่อว่าชนแดนครับอยู่ในดาวโลกซึ่งเป็นดาวที่เขาแบบไม่ต้องการกันอะไรเงี้ยจะมาสร้างทางด่วนเพื่อจะข้ามไปดาวอื่นนะครับแล้วก็
อืม อืม
ทำอาหารด้วยเขาเรียกว่าอะไรความรักแล้วก็คิดถึงคุณยายนะครับแล้วก็เป็นคนที่แบบ ชอบทำอาหารเพื่อแผ่คนอื่นอะไรเงี้ยแล้ววันหนึ่งเขาก็เข้ามาเจอเข้าก็เลยทำอาหารให้เขากินเขาก็เลยแบบติดใจฝีมือของเรา
ใช
ครับผม่
หวานแน่เลยเนาะ
คู่ปีโป้กับ
อืมหวานเจี๊ยบ
ครับ
คู่หนูเป็นไงคะแนว
โป้เหรอครับโป้รับบทเป็นดิมครับ ก็เป็นช่างตัดผมครับผมมาสร้างสีสันในเรื่องเป็นเพื่อนบ้านกัน
เป็นบ้านผม
บ้าน
ก็เลยตัดผมให้หมอฤทธิ์
ไม่ใช่
ใช่ตัดผมให้ทุกคนนะครับ
จริงเหรอ อ๋อ
สาวน้อยนะคะก็มาพัวพันยังไงบ้าง
ค่ะเดียก็รับบทเป็นแตนนะคะ เป็นน้องที่เป็นเพื่อนบ้านกับพี่ดิมแล้วก็พี่ชนแดนค่ะ ก็จะเป็นตัวสร้างสีสันเป็นตัวป่วนของพี่ๆค่ะ แล้วก็เป็นคนส่งกาแฟให้พี่ๆว่าเออวันนี้กินกาแฟหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วใครเป็นมนุษย์ต่างดาวบ้างคะยกมือขึ้น
ใครเป็นมนุษย์ต่างดาวยกมือขึ้น
อ่า
ใครมาจากดาวอื่นที่ไม่ใช่โลกบ้างยกมือขึ้น
จะบอกว่ามีทั้งคนและสัตว์นะครับอยู่ในนี้
จริงปะ
จริงครับ
มีทั้ง ไม่เชื่อ ไม่เชื่อซะด้วย
มีคนไม่เชื่อ
ไม่เชื่อซะด้วยนี่
ผมเล่นเป็นเหงาครับเหงาก็คือเป็น คนในร่างแมวครับ ผมจะกลายเป็นแมวอันนี้คือแมว
ตัวนี้
ไม่ใช่อันนี้คือน้องอันนี้คือมาสคอต
ไม่ใช่ทั้งคู่ไม่ใช่ทั้งคู่ ใช่
นี่ก็แมวอีกหนึ่งตัว
นี่ก็แมวอีกหนึ่งตัว
คุณอาจจะเป็นหมูนะครับแต่ว่าจริงๆเป็นแมวเป็นแมวเป็นแมว
เลือกไซส์ได้แบบโอเคเลยนะฮะ
เป็นคู่กันเป็นคู่กันเอ๊ะหรือว่าจะจิ้นหรือเปล่าคะ
อาจจะมีแบบแมวจิ้นแมวเลย
ต้องรอดู
มันอาจจะมีซีนแมวกอดกัน ก็เป็นไปได้
ผสมพันธุ์อะไรวะเนี่ยไม่มี
เอาภูชนน่ารักดี
เล่นเราเลย
เฮ้ยทำไมคุณดูเชื่องช้าอย่างคุณเป็นอะไรครับเนี่ย
ผมมาจากดาวที่ชื่อว่าดาวโซโลครับผม
ครับ
ชื่อในเรื่องก็รับบทเป็นสล็อตครับ
มีหลายดาวนะหลายดาว
ผมจะเป็นเหมือน feel เหมือนพนักงานในแบบ
ในร้านผม
ในร้านของพี่การเขาอะไร
ซึ่งแปลว่าเขาก็ต้องทำอะไรแบบเชื่องช้ามากๆ
ใช่ครับสมมติว่าเขาแบบให้ผมไปแบบว่าไปตักข้าวผมว่าจะใช้เวลาสักประมาณ2 ชั่วโมง อะไรแบบนี้
ที่ต้องขาย
น่าช้ามากเลย
กว่าจะได้กิน
ใช่
ครับของผมในเรื่องชื่อเคฟครับผมเป็นมนุษย์ต่างดาวครับแต่ว่าเป็นคนคุม คุมพี่ฤทธิ์
เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนที่ปรึกษาได้เป็นคนช่วยในยามวิกฤต
ใช่ทุกอย่างอยู่ที่ผม
ช่วยได้ไหม
ช่วยได้
นี่ spoil หรือเปล่า
รับบทเป็นเซียนครับผมเป็นตำรวจอวกาศมาตามตัวพี่ฤทธิ์กับอวกาศ
เป็นตำรวจที่
เป็นตำรวจที่มาจับ
ดูไม่น่ากลัวเลยอ่ะ
ส่วนเดวิดรับบทเป็นไลกาครับผมเป็นช่างไฟครับ
เอาล่ะช่างไฟในตำนานมา
ช่างไฟ
มันมีหลากหลาย
แอร์แอร์แอร์ครับ
มันความแฟนตาซีอะค่ะมันจะ เอฟเฟกต์ก็ต้องแน่น
โอ้ประมาณนึงเลยครับผมมันจะมีต้องบอกกันว่า
ทุนสร้างเราเยอะมากเลยครับ
จริง
อุ้ยอย่าพูดถึงเลย
โอเค
ไม่แค่ฉากเปิดตัวนะเป็น CG ลอยลงมาจากอวกาศนะครับ
เราขึ้นไปถ่ายในอวกาศกันจริงๆ
อะไรอะไปกับนาซาอะไร
ให้พุ่มกับเขาพูดตรงๆ
เรื่องใหญ่แล้วทีนี้ คือจริงๆผมว่าเรื่อง CG หรือเรื่องพวกนี้ครับเราพยายามทำให้มันดูเป็น mood แบบเฮ้ย comedy เนี่ยแหละแต่ CG เราก็ ไม่เขาเรียกว่ายังไงดีไม่แบบไม่น้อยหน้าไปกว่าเรื่องอื่นแน่นอนครับ
แล้วมีน้องแมวสองคนนี้ไหมคะสองตัวนี้
น้องแมวสองตัวนี้มีบทบาทสำคัญในเรื่องเลยอยากให้ติดตามว่าจะไปอยู่ที่ตรงไหนอะไรยังไงใครจะเป็นคนสวมอย่างเงี้ยครับผม
ถามความหมอฤทธิ์กับกันหน่อยค่ะมันจากคู่หยุ่มคู่เพื่อนแล้วมาแบบมองหน้ากันแล้วมันจะต้องมีแบบว่า
เห็นไหมได้อยู่ไหม นี่แค่มองเบาๆนะ
อันนี้เบาๆเหรอ
นี่แค่มองเบาๆ
ถ้ามองแรงๆอ่ะ
ได้ไหมหมอฤทธิ์ได้ไหม
ไม่ได้ อะไรอ่ะ อันนี้คือเมื่อกี้เสียอาการเหรอโอ้เสียอารมณ์มากกว่า
เนี่ยไม่ชอบติดตลกอย่างเงี้ย แต่ลึกๆเขาอะเขารักผม
เชื่อดิเขาเขินเขาเขิน
ลึกๆเขารักผม
เขินจริงๆ
ถ้าเขาไม่รักผมเขาไม่เล่นเรื่องนี้หรอก ทุกวันนี้เขารวยจนเขาแบบไม่ต้องรับงานบันเทิงก็ได้แต่ว่าเอาจริงเหรอ
แล้วพูดแล้วพูดไปเรื่อย
เอาคุณบอกผมเอง
ไม่คือหมอฤทธิ์แบบนานๆทีรับละครรับอะไรอย่างงี้ด้วยแหละ
ใช่
ไม่คือเขาโทรมาตือนะว่าแบบฤทธิ์คุณจะเล่นไหมคุณจะเล่นไหมถ้าคุณไม่เล่นผมไม่เล่นนะแต่จริงประโยคจริงไม่ใช่คุณผมนะแต่ทุกคนเข้าใจกัน คุณจะเล่นไหมถ้าคุณไม่เล่นผมไม่เล่นนะแบบแล้วก็โทรประมาณ3รอบแล้วก็วางสายปุ๊บก็ direct message มาจะเล่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลย ถ้าพูดขนาดเนี้ย
แล้วผมต้องเป็นคนดูแลความรู้สึกเขานะแม้กระทั่งเมื่อวานเนี้ย คือเวิร์กช็อปกันวันแรก
กัน
ไม่น่าดี
ไม่
ใช่เวิร์กช็อปวันแรกปุ๊บเนี่ยแบบ บางทีแบบมีซีนนี้ที่แบบว่าคุยกันว่าเฮ้ยจะหวานได้แค่ไหน เรากลับบ้านไปปุ๊บก็ถามว่าวันนี้ทั้งหมดโอเคไหมอะไรเงี้ย
แต่ก็ไลน์มาถามโอเคไหมอะไรเงี้ย
โอเคผมก็โอเค
บอกว่าแฟนๆแบบว่าเดี๋ยวน้ำเงินได้แบบกลับมาเฟื่องฟูแน่นอน
โอ้โห เตรียมตัวเลยครับ
โอ้โหเตรียมตัว
เรือจอดแล้วเนี่ย
เออ
ใครจะไม่ลง
ใครจะไม่ลง
พวกเธอลงพวกเธอลงเลยฉันไม่ลง
อะไรวะทิ้งคนทิ้งลูกเรือได้ไงอ่ะ
อ๋อก็ไม่แต่ไม่แน่นะ เพราะว่าจริงๆอ่ะโอเคซีรีส์เนี้ยมันก็ถือว่าเป็นซีรีส์วายใช่ไหมครับ
ครับผม
แต่ว่าจริง ๆ แล้วอ่ะ กลิ่นหรือว่ารสชาติของความเป็นวายเนี่ยมันอาจจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่เราอาจจะไม่ได้เจอกันในซีรีส์อื่นๆมันอาจจะเป็นเนาะการที่เอาริทกับกันมาแน่นอนอยู่แล้วแหละคงไม่ได้ต้องการให้มารักกันหวานซึ้ง แต่มันจะต้องมีอะไรบางอย่างที่ เป็นเคมีในเรื่องที่ทำให้เราแบบลงเอยกันได้โดยที่ไม่ใช่เป็นประโยคบอกรักหรือประโยค ทั่วๆไปอะไรอย่างเงี้ยนะต้องรอดูมันพูดไม่ได้เลยถ้าพูดคือ spoil
จิ้น 100%ให้เท่าไหร่คะ
อะไรนะฮะ
จิ้น 100%ให้เท่าไหร่ค่ะบอกแฟนๆหน่อย
99 99 ที่ไม่จิ้น
ชอบไปหักความหวังเขาอย่างเงี้ย
รักช็อต รักช็อต
ก็การันตีความฟินเนาะ
การันตีครับ รีบไปการันตีผมการันตีให้
คนเนี้ยเขาหา moment เก่ง
ครับ
ส่วนลิศก็เดี๋ยว
ฉีก moment เก่งเหมือนกันคนเนี้ย
แต่หมอฤทธิ์มีคิวเนาะผู้บริหารใหญ่คลินิกทั่วประเทศไทยแล้วขนาดนั้นอ่ะ
เนี่ยทุกวันนี้ยอดตกครับแต่มาแสดงซีรีส์
ยังไม่ได้เปิดกล้องเลย
ยอดตกครับมาทำซีรีส์ครับเดี๋ยวถ่ายซีรีส์เสร็จเดี๋ยวค่อยไปดันยอดใหม่ครับ
เอาฝากติดตามหน่อยกันนะผู้กำกับด้วยนะ
ครับฝากติดตามหน่อยครับ
โอเคครับ ก็ยังไงฝากติดตามซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะครับ ชื่อเรื่องว่าอะไรครับ
อาหารมื้อสุดท้ายก่อนโลกกลายเป็นทางด่วนอวกาศครับ Last Meal Universe ครับผม
ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ
ฝากแบบว่าช่องทางบอกว่า
ช่องทาง
เร็วๆนี้อะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเป็น
ก็ฝากติดตามซีรีส์ของเราด้วยนะครับ ทางช่องวันครับผม
ใช่ครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีเพลงประกอบซีรีส์ด้วยครับผมรอติดตามกันได้แน่นอนครับ